สวัสดีค่ะทุกคนก็ไม่ได้ลงคลิปนานนะคะ วันนี้ก็มาอัปเดตร้านค้าให้เพื่อนๆชมอีกเช่นเคยนะคะ สินค้าที่จะขึ้นอันนี้ก็ เซลล์เริ่มมาแจ้งแล้วนะคะ ก็จะ ห้าบาทนะคะซองข้างในก็จะปรับเป็นหกบาทแล้วนะคะเพื่อนๆ เหนื่อยใจค่ะ มีแต่ของขึ้นราคานะคะ วันนั้น ได้ออกไปแถว บ้านที่อยู่นอกเขตเทศบาลนะคะเพื่อนๆร้านของชำนี่ปิดกันละนาวเลยนะคะ รับต้นทุนไม่ไหวนะคะ หลายร้านมากๆเลยค่ะได้มีโอกาสออกไปข้างนอกนะคะ ปิดกันเต็มเลยค่ะร้านค้าเล็กๆนะคะเป็นร้านขายของชำบ้านๆนะคะ ปิดกันเยอะแยะเต็มไปหมดเลยค่ะ สู้ไม่ไหว เอ่อวันนี้นะคะก็ มาลงคลิปอีกเช่นเคยจ้ะไม่ได้ ลงกันนานแสนนาน ก็ ใกล้จะ เสียภาษีอีกแล้วค่ะแป๊บๆเองค่ะเพื่อนๆภาษีตั้งแต่เดือนมกราถึงมิถุนายนนะคะ แป๊บๆเดียวค่ะ ไวมากเลย ไม่ได้อัดคลิปลงนะคะก็นั่งดูข่าวค่ะนั่งดูข่าว นั่งดูข่าวการเมือง <laughs> ไม่รู้อะไรต่ออะไรโอ้ย แย่งกันตะพึดตะพือเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงอยู่ค่ะเพื่อนๆ อะไรกันนักกันหนาไม่รู้โลกโซเชียล น้ำตาลปี๊บนะคะ ขายถุงละยี่สิบบาท ของก็ ลดลดบ้าง เหนื่อยกับราคาของค่ะ อันไหนมีท่าทีจะขึ้นก็ เริ่มของขาดละไม่มีละ พอเราจะซื้อตุนไว้หน่อยก็ไม่มีละหมดสต็อกละ เหนื่อย ก็วันนี้ไม่มีอะไรค่ะเพื่อนๆก็มา ลงคลิปเนาะค่ะไม่ได้ลงนาน ก็อันนี้ขึ้นแล้วนะคะอันนี้ก็ขึ้นแน่นอนค่ะได้ข้อมูลมาละ เราว่าจะลง ไว้หน่อยก็ไม่มีละของหมดละนะคะ ได้ยี่ห้อเดียวเอง สู้ๆกันต่อไปค่ะเพื่อนๆ ค่ะ ช่วงนี้ก็ รัดเข็มขัดตัวเองค่ะ ไม่ค่อยออกไปข้างนอกค่ะ ออกไปข้างนอกก็หมดหลายตังค่ะ ช่วงนี้ก็ ประหยัดกันค่ะ เพราะว่า มันขายของยากแล้วค่ะ หาเงินค่อนข้างจะอืด อืดมากๆเลยค่ะ ก็ ลดภาระในครอบครัวเอาค่ะเพื่อนๆค่ะ ขอบคุณทุกคนค่ะที่ยังติดตามและรับชมนะคะ ช่องของเรานะคะ เป็นกำลังใจให้เราด้วยการกดติดตามให้เราด้วยนะจ๊ะ ยังไม่ถึงพันซับเลย ทำมาจะสองปีแล้ว <laughs> จ้ะ ขอบคุณทุกคนค่ะ บ๊ายบายค่ะ ไปเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ